2026 แล้วเรามาตั้งปณิธานแต่ยังคงสันดานเดิมไว้ดีกว่าครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบ่นเก่งครับผมเก่งมานั่งบ่น ก็ช่วงของปีใหม่นะครับเป็นช่วงฤดูกาลเนาะ หนาวชิบหายเลยก็จะเป็นช่วงที่แบบว่านะ New Year New Me นะครับแต่ทั้งที่มันก็ผ่านไปอีกหนึ่งวันนะครับในชีวิตมึงแค่เปลี่ยนปี นะแล้วมึงก็จะไม่เปลี่ยนเป็นคนใหม่นะครับเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเคยตั้งปณิธานไว้ไหมแล้วมันก็ไม่ทำอะไรเลยนะ ผมเป็นคนหนึ่งที่ปีที่แล้วไม่ได้มีปณิธานอะไรเลยก็คือแบบไม่กูใช้ชีวิตไปเฉยๆไปวันๆไปเรื่อยๆนะ ซึ่ง มันดูไม่ดีเท่าไหร่นะแต่ว่า ฉันก็ใช้อย่างนั้นจริงๆนั่นแหละ ปีนี้ก็เลยลองกับตัวเองสักนิดหนึ่งว่าเราลองตั้งปณิธาน สักนิดหนึ่งไหมถึงแม้ว่าสันดานเราจะยังคงเดิมนะครับก็ฉันก็เป็นคนอย่างนี้เหมือนเดิม ปณิธานเป็นสิ่งที่เราต้องการเนาะเราอยากได้นะครับแต่ว่าเราก็รู้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นสินค้าหรือของอะไรก็ตามเนี่ย บางทีอยากได้ครับ แต่ก็ไม่ได้มาครอบครองเพราะฉะนั้นเดี๋ยว วันนี้เรามาลอง list ปณิธานนะครับว่า 2026 ผมอยากได้อะไรนะฮะแม้จะไม่ได้ก็ตามนะเขียนมา 5 ข้อก็ อยากให้ได้ทั้งหมดเหมือนกันนะ เริ่มที่ข้อแรกนะครับ เรายังอยากทำคลิปลงช่องลงอย่างเงี้ยทุกวัน ไปเรื่อยๆได้เรื่อยๆนะฮะ มันก็แสดงถึงความมั่นคงนะในช่องที่ว่า คอนเทนต์ก็ยังไปได้เรื่อยๆนั่งเล่นเกมมีพูดคุยหาเกมอินดี้เล่นอะไรเงี้ย ก็ยังเป็น loop flow อย่างนี้ได้อยู่ก็มันมีช่วงที่บางทีคนก็มาดูบางทีอาจจะมีคนหายไปอะไรเงี้ยก็ it's okay นะครับ มันก็พอได้อยู่นะ คือ พอได้อยู่คือแบบยังไงล่ะ ปลอบใจตัวเองอยู่นะครับคือตอนนี้ watch time ของช่องอ่ะมันน่าจะได้จากการที่เราบอกคนดูเนาะถ้าเกิดว่าคุณชอบช่องนี้สิ่งที่คุณต้องทำ ไม่ใช่การแบบว่า donate ไม่ใช่การ ต้องแชร์อะไรไม่ต้องกดไลค์ด้วยก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่กดไลค์เราก็จะได้รู้ว่าคนโอเคคนชอบเนาะแต่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณชอบช่องนี้จริงๆนะครับ คุณชอบคลิปไหนผมอยากให้คุณดูวนซ้ำ2รอบก็ได้3รอบก็ได้กลับมาดูคุณแบบคือจริงๆอ่ะในคลิปรายวันที่เราลงเนี่ยมันก็จะมีอันที่ดูทุ่มเทที่สุดก็คือจะเป็น คลิปเกมดีเกมอีทใช่ไหมซึ่งเอาจริงๆนะฮะกระบวนการการคัดเลือกคือ15นาทีก่อนถ่ายนะ หยอกจริงๆมันมีช่วงที่แบบช่วงสเกลเราก็จะหาแบบได้แบบ 2-3 เกมเนี้ยแล้วก็ ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยในการที่จะเล่นเกมนั้นๆก็คือจะสดใหม่มากกับเกมนั้นเข้าใจเท่าที่ผู้พัฒนาเขียนเข้าใจเท่าที่เกมสอนแค่นั้นแล้วก็เข้าไปเจอข้างในเลยเพราะว่าเกมดีเกมอีทจะเน้นเกมสั้น มันก็เลยจะ ไม่อยากจะเข้าไปเช็คอะไรมากมันจะไม่เหมือนซีรีส์เกมยาวที่เราต้องคิดเราต้อง plan เราถ่ายสต็อกเอาไว้ลงทุกวัน5วันต่อสัปดาห์อย่างเงี้ย จะต้องตัดออกมาประมาณไหน part หนึ่งเท่าไหร่ดี หรือลองเปลี่ยนสไตล์ดีไหมคือชิโนบิ Art of Vengeance นะครับลองเปลี่ยนสไตล์มาเป็นแบบ ถ่ายไปเรื่อยๆแล้วอยากหยุดตรงไหนให้ตัวเองตอนที่ตัดหยุด เพื่อให้ได้แบบ เนื้อคลิปที่มันระยะเวลาพอสมควรซึ่งตอนนี้ผมพูดตรงๆนะ แม่งสั้น มันสั้นมาก คือเหมือนว่าระยะเวลาในหนึ่งด่านถ้าเล่นตั้งแต่ต้นจนจบไปเรื่อยๆอ่ะมันก็จะประมาณสัก15นาทีถึงครึ่งชั่วโมง แต่บางด่านก็จะยาวจริงๆเป็นแบบชั่วโมงหนึ่งคือแบบจะเจอความลับเยอะหน่อยนะฮะ ก็หลายๆเกมก็พยายามตัดในหลายๆรูปแบบแต่ส่วนใหญ่ก็จะพยายามคงเนื้อหาของเกมไว้ให้ได้มากที่สุดเพราะว่า เราก็อยากจะถ่ายทอดตัว เนื้อเรื่องแล้วก็ประสบการณ์การเล่นครั้งแรกหรืออาจจะไม่ใช่ครั้งแรกแต่ว่าเล่นไปนานแล้วลืมแล้วแล้วกลับมาเล่นอีกทีนึงเนี่ย ให้คนดูได้ ซึมซับไปด้วยกันอะไรประมาณนั้นนะครับ ปณิธานข้อที่2นะครับที่ เราได้ลองเขียนเอาไว้เนาะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับตัวเองแล้วนะครับ ก็เราอยากจะดูแล สุขภาพร่างกายตัวเองนะ เห็นฉันอย่างนี้นะครับครึ่งบนนะ ใครดู stream ก็อาจจะแบบว่าได้เห็นตัวแบบ เหนือสะโพกขึ้นมาแต่บอกจริงๆว่า เมื่อก่อนเป็นคนออกกำลังกายบ้าง แต่ตั้งแต่เด็กอะเรามีอาการแบบเหมือนเป็นหอบหืดใช่ไหมมีปัญหาทางระบบทางเดินหายใจ ชีวิตดีขึ้นได้ด้วยการว่ายน้ำ ชีวิตผ่านการกลับไปขี้เกียจอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ กินเยอะอะไรเยอะใช่ไหมแล้วก็จะมีช่วงที่ม.3 ประมาณนะครับก็ก่อนนั้นนิดหน่อยก็จะ ฟิตร่างกายไปสอบแบบโรงเรียนเตรียมทหารอะไรเงี้ยซึ่งกูก็ไม่ได้อยากนะครับแต่ว่าแบบเขาก็กูโดนยัดเยียด เข้าใจไหมกูโดนยัดเยียดนะครับมันแบบว่า พ่อเป็นทหารลูกต้องเป็นทหารสิว่าแล้วแบบพ่อแบบ อยู่ชั้นประทวนลูกมันก็ต้องไปแบบสัญญาบัตรไปโรงเรียนเตรียมทหาร คือ มันไม่ใช่ความชอบของเรา มันคือของพ่อแม่เพราะนั้นก็ ถือว่าทำให้แล้วนะครับ เรียนมหาลัยก็เลือก จริงๆกูจะเรียนนิเทศนะ ได้เรียน IT ก็ ถือว่าอยู่ตรงกลางแล้วกันนะเพราะนั้นก็จริงๆแล้วไม่มีสิทธิ์มาขออะไรให้ลูกทำ ที่ลูกไม่อยากทำเองแล้วนะฮะ พูดออกไปนี่เหมือนจะแบบได้ยินนะแต่เราก็อัดตึกพอสมควรเพราะนั้นก็ ไม่หรอกมั้งนะ แต่นั่นแหละเรื่องนั้นที่อยากฟังก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวมาเล่า เต็มๆอีกทีนึงนะครับ นั่นแหละครับเราผ่านช่วงที่เราฟิต ช่วงที่เรา ไม่ฟิตนะครับไม่เต็มรูหลวม เรา ตอนนี้ คือน้ำหนักอ่ะมันขึ้นมาเรื่อยๆตามอายุใช่ไหมเราโตขึ้นมันเข้าใจได้ที่น้ำหนักแต่มันจะเพิ่มขึ้นผมสูง175ประมาณ แต่ว่าตอนนี้น้ำหนักมันเกิน100โลไปแล้ว คือจริงๆตอนแรกอ่ะในใจเราอ่ะ เรา ก่อนเข้ามหาลัยมั้งมันจะหนักอยู่ประมาณสัก80กำลังจะ90แล้วพอเข้าช่วงมหาลัยแล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆ 4-5 ปีเนี่ย มันก็ขึ้นมานะครับ90จนเกือบจะ100แล้วพอกลับมาอยู่บ้านก็คืออ่ะเต็มแม็กเลยนะครับ ตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ108กิโลกรัมนะ อยากลดลงมาเพราะว่าถ้าลองคำนวณ BMI อ่ะคือมันเกินนะครับแล้วยิ่งเราเป็นคนตัวใหญ่บิวเราใหญ่ มันยิ่งทำให้เวลาเราน้ำหนักมากเนี่ยมันก็จะ อ้วนดูอ้วนง่ายนะครับ ตั้งแต่คือกูโดนทักว่าอ้วนตั้งแต่กูหนักแค่ประมาณเกือบ90คือแบบ กูเซล กูเสียเซล พอสมควรแบบแหมน่าอ้วนเชียวนะอะไรคือ ให้กูเอวคอดไหม แต่คือตอนนี้คือมันก็แบบว่ามันก็โยขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็แบบ มีคลิปมีรูปเก่าๆตอนตัวเองอยู่สักแบบตอนช่วง ประถม เกินไปมัธยม หรือว่าช่วงที่แบบฟิตร่างกายไปตอนเตรียมทหารอะไรเงี้ยคือช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ ร่างกายน่าจะน้ำหนักน้อยแล้วก็ BMI มันดีสุดละมั้งแต่ว่า เริ่มเหมือนมันเป็นคำสาปเลยสักอย่างเป็นคนตัวใหญ่นะฮะ ก็คือ BMI ฉันก็จะเกินเกณฑ์แบบเส้นแบบสมส่วนอะไรเงี้ยเกินอยู่ตลอดแหละมันไม่ได้ตกลงมาสมส่วนเท่าไหร่นะ แล้วก็ เด็กๆจริงๆนั่นแหละจริงๆเด็กๆฉันเป็นคนตัวใหญ่ฉันโหลดแอปไทยดีใช่ไหมแล้วก็ลองดูเอกสารใบเกิดอ่ะ ฉันเกิดมาน้ำหนัก2กว่าๆก็โอเคกูเข้าใจแล้วว่าฉันดูอุดมสมบูรณ์เกินไปนะฮะ ก็เลย อยากจะ ลองลดให้มัน แบบลงมาต่ำกว่า100ก็ยังดีอ่ะตอนเนี้ยคือ ใน1ปีนี้ฉันอยากจะ ต่อจากนี้ไปจะต่ำกว่า100อะไรเงี้ย ก็อยากอย่างนั้นอยู่นะครับก็พยายามตอนนี้พยายามที่จะ ลดข้าวเพราะก็จริงกินข้าวเยอะมันก็จะพยายามลดข้าวลงมาลงเรื่อยๆให้ตัวเองไม่โหยนะครับแล้วก็ กูว่าลดข้าวไปก็มีประโยชน์แล้วฮะ ตรงนี้มีมาม่าอยู่นะ <laughs> มื้อดึกมาม่านะครับ ถ้าเกิดต้องแบบทำงานต่ออย่างนี้ใช่ไหม ก็จะแบบ ต้มมาม่ากินก่อนอะไรเงี้ย ก่อนนอนนะ แต่ว่าตัวเองเป็นคนสกิปมื้อเช้าไง ก็ไม่รู้ว่ามันจะถ่วงดุลไหม แต่จริงๆอยากจะตื่นขึ้นมาให้มันกินมื้อเช้าได้ดีกว่าที่แบบว่า ข้ามมื้อเช้าแต่ไปกินมื้อดึกอะไรเงี้ย อยากงั้นมากกว่านะครับ เพราะมันจะตรงกับข้อต่อไปนะครับ ที่เราเขียนเอาไว้นะฮะ คือเราอยากที่จะดูแลสุขภาพจิตของตัวเอง อย่างหนึ่งเลยคือพยายามที่จะไม่คิดอะไรให้มัน เยอะหรือว่าฟุ้งซ่าน แต่ว่า น่าจะด้วย ความเป็นธรรมชาติของเรามันเป็นอย่างนี้ด้วยละมั้ง เป็นคนคิดเยอะอยู่แล้วนะครับ ถ้าในเชิงงานทำงานมันก็จะดีใช่ไหม คิดวางแผนดูหน้าดูหลัง ความเป็นไปได้อะไรเงี้ย ก็จะเหมาะกับฝั่งทางนี้เวลาเราทำงานวางแผนอะไรเงี้ย แบบถ้าเสนอมาอย่างนี้ มีความเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดอะไรแบบไหนเนี่ย เราจะคิดเยอะมากนะครับ แต่บางทีก็คิดเยอะไปไง เราเก็บอะไรในชีวิตมาบางทีมันมาคิดเยอะนะ แบบ คำพูดลบๆจากบางคนเนี้ย บางทีแล้วก็เอามาคิด คือ หลายๆครั้งบ่นเก่งเนี่ย ที่มันเล่นเรื่องประเด็นในโซเชียลการเมืองหรือว่า ประเด็นในสังคมใช่ไหม เราก็จะแบบไปนั่งไถ Twitter แล้วบางครั้งอ่ะ กูต้องแบบ ยกเลิก กูไม่ถ่าย กูแบบลงไปนอนดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อย รีเซ็ตอารมณ์ใหม่ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาพูดใหม่ เพราะว่า เราบางทีเราแบบว่าในหน้าไทม์ไลน์ของเรา มันแบบมันมีหลายอย่างเนาะ เราเก็บมันมาคิดอะไรเงี้ย หรือว่าเราเจอพลังงานลบๆที่แบบ ก็ด่า พรรคการเมืองที่แบบ เราเชียร์ เราก็มีไอ้นี่เหมือนกันนะฮะ มีพลังลบแล้วมันเป็นการ manage ตัวเองอะเนาะ แต่นั่นแหละครับ เราอยากที่จะผ่อนคลายอารมณ์ไม่เก็บอะไรมาคิดเยอะมาก เพราะว่า คิดไปมันก็เหนื่อยบางทีก็ต้องวางลงไปบ้างอะเนาะ เราพยายามที่จะวางให้ได้นะครับ พยายามที่จะไม่ฉุนเฉียว เพราะว่ามันไม่ดีอะไรกับคนรอบข้าง ไม่ดีกับเราด้วย เพราะว่าพอเราฉุนเฉียวเราไปโกรธใคร กูจะนั่งเก็บเรื่องที่ก็โกรธเขามา เอามาคิดเองต่อ เนี่ยมันก็จะเป็น ปัญหาวนลูปอยู่อย่างนี้ แล้วก็เกิดเป็นพลังงานจากแบบ เหมือนมอเตอร์ไดนาโมนะฮะ ส่งพลังงานลบๆออกไป ในสมอง แล้วก็เดี๋ยวจะคิดเลยว่าอะไรไม่ค่อยได้เงี้ย ก็เลยแบบอยากจะทำให้ตัวเองอะจิตผ่อนคลาย ผ่อน วางให้เป็นอะไรเงี้ย แต่ก็ยังยากอยู่นะครับคือพยายามที่จะ ไม่มันไม่แปรปรวนง่ายก่อนละกัน คือใช่ไหมคือถ้าเกิดว่ามึงจะให้แบบว่ากูไม่โกรธใครเลยเนี่ยไปเป็นพระนะครับ ไป เข้าทางธรรมดีกว่าอันนี้เรายังอยากอยู่ทางโลกมันมีที่ต้องโกรธแล้วบางคนควรจะได้รับอารมณ์โกรธจากเรา เพราะฉะนั้น ก็จำเป็นอยู่นะฮะ <sighs> ตัวเองไปแล้วเรากลับมาที่เรื่องของช่องต่อนะครับ ก็ปณิธานเราตอนนี้คือก็มันก็มีกับตัวผมกับช่องเนี้ย คือการทำ YouTube เราอยาก ทำให้มันเป็น อาชีพได้จริงๆเพราะตอนนี้สภาพฉัน นอกจากจะเป็นเกษตรกรนะครับอยู่ในครึ่งวันเช้า หลังพระอาทิตย์ตก ช่วงเย็นๆมืดๆฉันก็เป็นยูทูบเบอร์ ที่นับว่า full time ไหมกูว่า full นะ เวลานั่งหน้าจอคอมกูรวมกันน่าจะเกิน8ชั่วโมงแล้วนะ นี่กูควรได้ OT นะกูควรได้ตังค์บ้างนะครับ ดังนั้นนะครับปณิธานของเราคือเราอยากทำให้ช่องนี้สร้างรายได้ สักทีนะครับ สักทีหนึ่ง ไม่มีอะไรที่คุณจะต้องทำไปมากกว่านั่งดู คลิปในช่องนี้ วนไปวนมา ชอบซ้ำไปซ้ำมาดูเปิด playlist ดูยาวๆก็ได้นะครับ อะไรก็ได้ ถ้าคุณชอบช่องนี้คุณดูช่องนี้แค่นั้น ไม่ต้องไปนั่งกดไลค์ไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้ไม่เป็นไรคอมเมนต์ก็ได้นะครับมาพูดคุยกัน หรือถ้าเกิดคุณไม่ผมก็อยากจะแบบว่าแสดงความรักขั้นพื้นฐานนั่งดูจริงๆเพราะว่า ช่องเนี่ยต้องการ สำหรับใครที่ไม่ทราบหลังบ้านนะครับในการที่ช่อง YouTube หนึ่งจะสามารถสร้างรายได้ได้มันมีเกณฑ์เนาะก็คือต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คนซึ่งช่องเราผ่านแล้วนะครับแล้วก็ ต้องลงวิดีโอ3วิดีโอในช่วง90วันอันนี้ไม่ต้องห่วงเพราะนี่ลงทุกวันนะครับ แล้วก็มีเกณฑ์อีก2อันที่อันใดทำอันใดอันหนึ่งก็ได้ซึ่งอันจะเกี่ยวกับเวลาในการดูคือทำช็อตให้มีคนดู3ล้านครั้ง ใน90วันมั้ง แล้วก็อันที่เรายึดถือปฏิบัติอยู่แล้วก็เป็นเป้าหมายหลักของเราอะก็คือ มีคนดูวิดีโอยาว4ไม่ใช่ 3,000 ชั่วโมง ในช่วง365วัน ค่อนข้างเป็นเป้าหมายที่ทำยากแต่ผมว่ามันทำได้คือช่องอื่นเขาก็สามารถสร้างรายได้ได้ใช่ไหมมีคนดูพอสมควรอะไรเงี้ย ก็ยอดมันก็มีที่จะสามารถจะเลยเกณฑ์นี้ได้ตอนนี้ ช่องของเรานะวันที่ผมนั่งพูดอยู่มันเกินครึ่งหนึ่งแล้ว มันเกิน 1,500 ชั่วโมงแล้ว ผมขอบคุณทุกคนจริงๆที่ เข้ามาดูคลิปในช่องนี้ไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนก็ตาม ไม่ว่า YouTube จะฟีดอะไรให้คุณนะครับ ขอบคุณมากๆ มันมีความหมายกับผมมากจริงๆ แล้วมันจะ ดีกว่านี้ครับ ถ้าเกิดว่าพวกคุณสามารถช่วยกันดันจนถึงมันเกิน 3,000 ชั่วโมงได้ นะฮะในปีนี้จะดีมาก เพราะว่า ผมพูดตรงๆว่า ผมมีไลฟ์ที่ Twitch ก็จริง แล้วเงินมันก็จะมีแบบเงิน donate มาเข้าบ้างแบบเดือนหนึ่งก็อาจจะ150 บาท หรือว่า100กับ50แยกกันนะเมื่อกี้นะ ไม่ใช่150นะ ไม่100ก็50ต่อเดือน เพราะมันไม่พอนะครับ แล้วเนื่องจากว่าเราขาดความ สม่ำเสมอใน Twitch ไประยะหนึ่งเนาะเรื่อง Subscriber อ่ะมันไม่ต้องคิดหรอกครับคือ ผม ไม่เหลือ Subscriber ในช่องนั้นแล้วในจากตอนที่แบบว่าเคยทำไลฟ์แบบเกือบสัปดาห์หนึ่ง 3-4 วันอะไรเงี้ย แต่ว่าพอตอนนี้เราไม่ไหวในการที่เราจะต้องแบบ carry 2ทางเพราะเราเลือกทาง YouTube แต่ว่า Twitch จะมีไลฟ์บ้าง พูดคุยสดๆกันเจอกันบ้างนะครับ มันจริงๆต้องติดตามโซเชียลอะไรให้เรียบร้อยนะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะไปแจ้งในนั้น แต่ว่าตอนนี้พอดูไปดูมา กูมักจะชอบไม่แจ้ง อาจจะมีช่องทางเพิ่มเติมอีกนะครับ เดี๋ยวในอนาคตค่อยว่ากันในอันใกล้นี่แหละ อาจจะ ต้องทำ Discord ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบว่ารวมคน แล้วก็แจ้งเวลามีคลิปใหม่มีไลฟ์อะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องพิจารณาทีแต่เดี๋ยวอันนั้นค่อยว่ากันนะครับ <sighs> ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครก็ตามที่ดูคลิปในช่องนี้ไม่ว่าจะคลิปไหนก็ตามเก่าใหม่นะครับ บางคนก็ชอบไปดูคลิปเก่าๆนะ บางทีคลิปเก่าๆมันก็แบบว่าใน static มันก็ขึ้นมาแบบช่วงแบบ1เดือนที่ผ่านมานี่คือคลิปที่มีคนดูเยอะที่สุด แต่มันเป็นคลิปเมื่อแบบ 7-8 ปีก่อนอะไรเงี้ยแล้ว <laughs> ไม่ใช่คลิปเกมด้วยบางทีนะครับ คลิปรายการเกมโชว์กูจะซ่อนแล้วนะ มัน โอ้โน มันครินโอเคครับ ข้อสุดท้ายนะปณิธานข้อสุดท้ายที่เราเขียนเอาไว้นะครับ ก็ ผมเคยพูดไปเปิดไปในบางคลิปแล้วนะครับ โดยเฉพาะคลิปพวก คุยหลังจบ คุยหลังเล่นนะครับ คุยหลังเล่นจบอะไรเงี้ย กูอยากเปิด ช่อง ใหม่ขึ้นมาเพิ่มนะครับ เป็นช่องที่เราจะแบบว่านั่งเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเกมที่เรา เล่นไปในช่องเนี้ย ในช่องแยกนี้อีกทีหนึ่ง อาจจะเป็นสรุปอะไรที่แบบไป research เพิ่มนั่งดูตัวเองอีกครั้งหนึ่งดูภาพรวมทั้งหมดอีกทีหนึ่งแล้วมีอะไรอยากจะเล่าเพิ่ม มันจะมากกว่าแค่คุยหลังเล่น มันจะมี detail อะไรเพิ่มเติม เราพยายามลองหาแนวทางอยู่ว่ายังไงดีเพราะว่าคนที่เล่าเรื่องเนื้อหาสรุปเกมมันก็มีคนที่เอาประสบการณ์การเล่นมาผสมกับการ เหมือน play through walk through เล่าเรื่องในเกมไปตาม step มันมีค่อนข้างเยอะ อาจจะต้องขอดูก่อนว่า ไปจิกใครมาได้บ้าง อันไหนที่เราทำแล้วเรายังรู้สึกว่านี่คือเรา ที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับเกมที่เราเคยเล่น นะฮะก็ อยากเปิดช่องใหม่ อันนี้น่าจะเป็นเป้าหมายที่ยากที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าช่องเก่าหรือช่องนี้ ลงคลิปทุกวันนั่นหมายความว่าผมก็ต้องมานั่งตัดคลิปทุกวันถึงแม้ว่าจริงๆแล้ว ถ้าคุณดูนะครับ ที่เล่น เกิดคลิปที่ออกไปส่วนใหญ่แล้วมันแทบจะไม่ได้ตัดอะไรเลยนะครับ ใช่นะครับมันแทบจะไม่ได้ตัดอะไรเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เข้าใจได้อยู่นะฮะที่เราจะสามารถ ทำคลิปวันหนึ่ง 2-3 คลิปได้แต่บางทีถ่ายมามันได้คลิปเดียวเนาะ ก็นั่นก็เป็นเรื่องเทคนิคกันไปนะครับตอนนั้นแหละครับ5ข้อที่เราอยากจะ ทำให้สำเร็จ ใน 2026 นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า 2026 จบแล้วจะมีอันไหนเป็นจริงได้บ้างนะครับ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราครับติดตามโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Blue Sky มีอะไรก็ไปแจ้งไปบ่นไปคุยที่นั่นนะครับ มีไลฟ์ที่ Twitch บ้างครับเป็นบางครั้ง ก็ช่วงนี้เป็นชิโนบินะครับแต่ว่าเดี๋ยวเหมือนจะหาเกมอื่นไปเล่นตรงนู้นด้วยเหมือนกันนะครับ แอบกระซิบว่าน่าจะเป็นเกมเก่าๆหน่อยนะครับ แล้วก็มันจะดูเป็นเหมือนการกลืนน้ำลายตัวเองแต่ไม่นะครับ จะเป็นเกมอะไรก็คอยรอดูกันนะครับในที่ Twitch ด้วยเนาะมาพูดคุยกันได้นะเวลา เล่นเกมแล้วก็มีคนดูพิมพ์มาอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถพูดคุยได้นะมันก็จะรู้สึกดีไปอีกแบบหนึ่งนะ รู้สึกว่าเราเป็นมนุษย์โลกมากขึ้นไม่เหงาไม่อะไรนะ วันนี้ก็คงจะมีเรื่องบ่นเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกนาทีที่คุณให้มาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ